ใช่ มันก็หายใจธรรมดาง่ายกว่าไอ้แค่นี้ยากกดไม่ติดละ
มันพลิกเว้ย หายใจเข้าไปนะ ที่เวลาปิดปาก เดี๋ยวบุกหูพูดไม่ได้ ปิดปากแล้ว เอาใกล้ๆก่อนแล้วก็ดันท่อแล้วค่อยพ่น
อ่ะลองไหม
ไม่คือว่าผมลงไปเนี่ย ขึ้นแล้วมันไม่พอดี ให้มันกดไว้ได้ไหม
ฮะ
ให้มันกดไว้ได้ไหม
ถ้าผมเป็นคนลง
อันนี้ที่น้ำหนักนะ จับที่น้ำหนักแล้วก็ดึงตัวเอง
อ๋อแล้วดึงขึ้นมาไหนลองดิ
ดึงขึ้น
มึงลองนำไปก่อนดิกูพะวงไอ้เหี้ยมือถือร่วงเนี่ย เอาละ น้ำมันหอย ไปเลยครับ ไม่เล่นแล้วกูพายเรือเล่นดีกว่า โอ้ย